พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติและเชิดชูทหารกองประจำการที่กำลังจะปลดประจำการ หลังจากปฏิบัติหน้าที่ราชการสนาม ณ ชายแดนไทย กัมพูชา ภายใต้แผนยุทธบดินทร์ ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาได้เผชิญสถานการณ์ปะทะและการสู้รบ กำลังพลทุกนายได้แสดงถึงความเสียสละ ความอดทน และความมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเต็มภาคภูมิ ในโอกาสนี้ ผู้บังคับบัญชาได้กล่าวชื่นชม พร้อมแสดงความภาคภูมิใจ และให้โอวาท เน้นย้ำให้กำลังพลรักษาคุณงามความดี ความมีระเบียบวินัย และน้อมนำประสบการณ์จากการเป็นทหารไปใช้ประโยชน์ในชีวิตพลเรือน เพื่อก้าวสู่การเป็นพลเมืองที่ดี และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป